เอ่อ ต่อไปนี้ผมจะ นำเสนอวิธีการ ประกอบชิ้นงาน ให้ประกบกันนะครับก่อนอื่นจะอธิบายว่าตัวชิ้นงานเนี่ยจะมี ตัวที่เป็น นี่ครับเป็นตัวต่อราง ของตัวราง ของตัวรางฝั่งนี้ สี่ตัวนะครับแล้วก็มีตัวราง ที่ต่อแถวนี้อีกด้านละสี่ตัวนะครับ มีตัวล็อกแบบนี้ ด้านบนสองตัวนี่ครับ แล้วก็มี ด้านในนะครับ สองตัว แล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้สองตัว แล้วมีด้านข้าง ตรงนี้อีกข้างละตัวนะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับเราจะเอา ตัวต่อรางเนี่ยใส่ สี่ตัวแล้วใส่กับรางใส่ฝั่งไหนก็ได้ครับ นะครับ ก็ ใส่ไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ ต่อมา ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะติดรางอย่างนี้ติดไว้ก่อนเหมือนกัน ตอนใส่ฝั่งแรกนี่ ติดให้สนิทก่อนเลยก็ได้ครับ สโลว์ไป โอเคครับ พยายามเช็คด้วยครับหลังใส่ว่า ตัวรางเนี่ยมันแนบสนิทหรือเปล่านะครับไม่มีการ ไม่มีการปีนรางหรือว่าใส่ตัวล็อก ผิดฝั่งไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ครับ เอ่อหลังจากที่เราใส่รางพวกนี้เรียบร้อยแล้วครับเราก็จะเอาชิ้นงานเนี่ยเข้ามาใกล้ๆกันประกบกันไว้ก่อน นี่ครับค่อยๆนะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเริ่มใส่จากฝั่งนู้นก่อนแล้วก็มาหาฝั่งนี้นะครับ โอเคครับ โอเคครับหลังจากที่เราเอาชิ้นงานมาใกล้ๆกันแล้วเนี่ยเราจะมาเริ่มใส่จากตัวฝั่งนี้ก่อนนะครับ โอเคครับก็ค่อยๆใส่นะครับ ดูให้ตรงนะครับ โอเคอย่างฝั่งนี้ตรงแล้วมาดูตัวรางนี้เราสามารถกดให้มันขยับได้นิดหน่อยนะครับ ตัวล็อกรางอย่างนี้ตรงแล้วเราก็ค่อยๆบีบเข้ามา โอเคครับเนี่ย ตรงนี้ จากนั้นเนี่ยเราก็ไอตัวคล้องนี้ล็อกไว้นะครับ แล้วก็ ดูกับตัวรางด้วยว่ามันอย่าให้หลุดแล้วค่อยๆบีบตัวล็อกฝั่งนี้ โอเคครับ โอเคตรงนี้ตัวรางนี้ก็เข้าแล้วนะครับแต่ว่าตัวรางฝั่งนู้นยังยังห่างกันอยู่ แล้วก็เราล็อก ล็อกตัวฝั่งนี้ไว้แล้ว เพื่อไม่ให้ฝั่งนี้ง้างออกเวลาที่เราไปใส่ฝั่งนู้นนะเดี๋ยวจะไปใส่ฝั่งนู้นต่อ โอเคครับใส่ฝั่งนู้นเสร็จแล้วใส่ฝั่งนี้หลังจากที่เราเอางานเข้ามาใกล้กันนะครับ สังเกตว่า พองานเท้าถึงกันเนี่ยเราจะคลายตัวนี้ขยับฝั่งนี้เบียดเข้ามา ให้มัน ถึงกัน เห็นไหมครับตัวนี้เข้าเข้าล็อกแล้วนะครับ เอ่อเราคอยยกยกชิ้นงานนะครับบางที งานมันไม่เสมอกัน เนี่ยตัวนี้ยังไม่ลงล็อกก็ล้นถอยหน่อยได้นิดนึง โอเคครับแล้วเราก็ค่อยๆอัดงานเข้าหากัน โอเคครับตัวนี้ก็น่าจะตัวรางนี้เหมือนจะโอเคแล้วต่อไปเป็นตัวรางนี้ ก็เหมือนเดิมครับ เราจะบีบงานเข้าหากัน พอใกล้ถึงกันเนี่ยเราจะ เราจะคลายตัวช่วงรางของฝั่งนี้ครับ ให้มันถึงกันนะ นี่ครับค่อยๆคลาย โอเคครับ อ่าตัวรางนี้น่าจะได้ได้แล้วครับ พยายามเช็คไม่ให้ตัวรางมัน หลุดออกจากช่องนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ คล้องตัวล็อกนี้ แล้วค่อยบีบ เพื่อเพื่อเพื่อยึดให้มันดึงเข้าหากันครับ โอเคแล้วเราก็บีบเรื่อยๆ อันนี้จะ อันนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวชิ้นงานหน่อย ค่อยๆบีบ อื้อหือ ทำใส่กัน เหมือนเดิม ทางนี้มันจะหลุด พอเข้าใกล้กันนะครับเราก็จะ ดูตัวราง อันนี้คือผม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 ดึง ดึงตัวรางมานะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขยับโต๊ะ ให้มันให้มันตรงก่อนค่อยขยับ อ่า โอเคครับใกล้จะตรงแล้ว ตัวนี้ ตัวนี้ยังห่างอยู่แล้วก็จะบีบตัวนี้เข้ามาอีกนิดนึง ก็จะขยับเข้ามาเรื่อยๆครับ ทีนี้ก็จะ เช็คว่ามันมีอันไหนที่ ไม่ไม่ไม่ตรงล็อกหรือเปล่านะครับ แล้วจะมี โอเคครับ โอเคจากนั้นเราก็บีบตัวนี้ให้สนิท หลังจากที่เราใส่ตัวนู้นแล้วก็ฝั่งนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาเช็คตัวรางฝั่งนี้เหมือนกันนะครับว่ามัน ว่ามันหลุดหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามันหลุดนะครับเราจะ เราจะค่อยๆปลดตัวล็อก เราจะค่อยๆปลดตัวล็อกฝั่งนี้แล้วก็ขยับออกค่อยๆครับเพราะว่ารางตัวฝั่งนู้นนะครับมันมันจะให้ตัวได้นิดนึงส่วนตัวนี้จะเป็นกิฟต์เฉยๆไม่มีตัวรางฝั่งนี้จะให้ตัวไม่ค่อยได้ พยายามใส่ฝั่งนู้นให้แนบก่อนแล้วเดี๋ยวมาแก้ฝั่งนี้ทีหลังได้ โอเคครับหลังจากนั้นเราก็จะล็อก สลักบนอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะล็อกสลักแบบนี้ ที่ด้านล่างนะครับแล้วก็ตัวต่อตัวซ็อกเก็ตสายอีก หกช่องครับครับ ครับเอ่อต่อไปครับด้าน ด้านหลังงานนะครับเราก็จะมาใส่ตัวล็อกจะมีตัวล็อกด้านหลังในสองตัวมีฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นตัวหนึ่ง ไปเป็นซ็อกเก็ตสายเอ่อ จะสังเกตว่าสายนะจะมี ฝั่งมันจะมีเขี้ยวอยู่ครับเขี้ยว เขี้ยวด้านรับอยู่เนี่ยให้ล็อกกันคล้ายๆสายแลน เป็นซ็อกเก็ต แล้วก็กดลงไปตรงๆนี้ก็จะล็อก พยายามพยายามดูว่ามันแน่นหรือเปล่าครับถ้าไม่แน่นเดี๋ยวจะจะมีปัญหาได้โอเคครับต่อไปก็เป็นคู่นี้คู่นี้ต้อง เอ่อ ดูสายแล้วก็ฝั่งดีๆนะครับ มันคล้ายกันอยู่สองตัวเหมือนเดิมครับมันจะมีตัวล็อก ก็กดนิดนึงแล้วก็อัดเข้าไป พยายามบีบให้แน่นอันนี้ นี่ครับอันนี้ยังไม่แน่นนะครับเขี้ยวมันยังไม่ล็อกเลย อ่ะล็อกแล้วได้ยินเสียงจุด ตัวที่สามแล้วนะครับ สังเกตเขี้ยวเห็นไหม มีเขี้ยวล็อกบีบนิดนึงครับ พยายามดูว่ามันถูกสายถูกถูกถูกฝั่งกันหรือเปล่านะ ยังจะบีบไม่ลงอันนี้สนิทแล้วนะครับ สามตัวนะครับ โอเคครับอันนี้จะเป็นตัว power ตัวที่สี่ ก็เหมือนกันครับจะมีเขี้ยว เขี้ยวนิดนึง กดเข้าไป กดให้สนิท นะครับแล้วก็ทางนู้นอีกสองตัว อันนี้ก็จะล็อก ตัวล็อกนี้ อันนี้เหมือนกันครับ เอ่อให้ให้ดูว่าเขี้ยวอยู่ไหนนะ เอาไว้ก่อนกดไม่ลง โอเคครับ อันนี้เหมือนกัน มีเขี้ยวเหมือนกันครับ อันนี้ง่ายหน่อย โอเค ตัวนี้มันจะเป็นสายใหญ่นะแจ็คมันจะ แข็ง ดูผมใส่ผิดด้าน ไม่น่าผิด โอเคไม่ผิด แข็งมาก
สอง
โอเคครับได้แล้วครับ อันนี้ครับสังเกตว่ามันจะมันจะต้องสนิทนะครับใช่ไหมครับ ต้องสนิทแบบนี้อันนี้ได้แล้วครับ โอเคครับ ก็น่าจะเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปเช็คความเรียบร้อยอีกทีหนึ่ง โอเคครับ หลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วเราก็จะมาเช็คความเรียบร้อยนะครับ เอ่อหลักๆก็คือเราจะสังเกตตัวรางนี้นะครับซูมเข้ามา ตัวรางนี้เห็นไหมครับว่าอันนี้เป็นหนึ่งรางที่เราต่อกัน ตรงนี้จะมีช่องว่างมากเราก็พยายาม ขยับให้มัน balance นี่ครับ แต่จริงๆช่องว่างอย่างนี้ไม่ไม่ทำให้รถตกรางครับ เราพยายามขยับให้มัน balance ให้มันไม่มากนะตัวนี้ติดกันตัวนี้จะห่างหน่อย ก็ขยับให้มัน ห่างด้านละนิดๆนะครับ เหมือนกันครับ หลักๆก็คือเราต้องเช็คว่าตัวนี้ เนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ปีนรางส่วนใหญ่ตัวนี้จะปีนรางเพราะมัน มันแอนนิดนึงครับตัวนู้นไม่ได้ปีนราง ก็ถือว่าโอเคครับซ็อกเก็ตล็อกทุกตัวใส่สายครบ ก็เรียบร้อยครับประกอบเสร็จ วิ่งได้ ครับผม